สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Natology Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ โอ้ยทุกคนห่างหายกันไปนานมากเลยเนาะวันนี้เนี่ยแนทกลับมาพร้อมกับความคุ้มค่าอีกแล้วค่ะ เป็นคอนเซปต์เดิมๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พอจะคุ้นเคยกับวิดีโอของช่องของแนทอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ๆกันเลยนะคะว่าแนทเนี่ยจะเน้นพวกของที่มีความคุ้มค่านะคะแนทจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเงินที่เราจ่ายไปกับของที่เราได้มาเนี่ยมันควรจะสมน้ำสมเนื้อกันนะคะ ไม่ใช่แบบจ่ายแพงแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาใช้ไม่ได้บ้างนะไม่เหมาะสมกับเราบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะครอบคลุมไปถึงไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์นะคะ จะเป็นเครื่องสำอาง หรือว่าจะเป็นไอเทมต่างๆ ที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของความสวยความงามอะไรพวกนี้อยู่เนาะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่แนทจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยก็จะเป็นในหมวดหมู่ของการเป็นไอเทมนะคะ คือไม่ใช่สกินแคร์ไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะแต่เป็นของที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาเนาะว่าเก็บสกินแคร์ในตู้เย็นนะคะ sheet mask ในตู้เย็นนะคะทำผิวให้เย็นๆหรือว่าการทาสกินแคร์หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเพราะว่าผิวยังเย็นๆอยู่เนี่ยจะทำให้ผิวสามารถซึมสกินแคร์เข้าไปได้ดีนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมต้องเย็นล่ะมันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความเย็นเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราพูดถึงความเย็นทุกคนมันก็คล้ายๆกับเวลาเราเอาน้ำเอาอะไรไปแช่ตู้เย็นอะของนั้นเนี่ยมันจะข้นหนืดขึ้นนะคะ พูดถึงผิวของเราอย่างเงี้ยใต้ผิวของเรามีเส้นเลือดมีอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมเวลาที่เราเอาอะไรมาประคบเย็นกับผิวของเราเนี่ยความเย็นนี้เนี่ยก็จะส่งผลกับทั้งเนื้อเยื่อของผิวของเรานะคะแล้วก็พวกเส้นเลือดฝอยอะไรพวกนี้ด้วยเนาะเวลาเลือดของเราเจอกับความเย็นมากๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆหนืดขึ้นหนืดขึ้นนะคะมันก็จะเหมือนกับแบบคลอกไว้อะแบบติดนะคะมันก็เนี่ยปกติมันจะไหลอย่างนี้เลยแต่ว่าพอมันหนืดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นก้อนๆไว้เนาะเหมือนเป็นลิ่มเลือดนั่นแหละแล้วก็ติดนะคะทำให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าบริเวณอื่นๆของร่างกายเนี่ยการสูบฉีดของเลือดก็ยังเหมือนเดิมเหมือนปกตินะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเลือดที่สูบฉีดมาจากบริเวณอื่นๆเนาะเวลามันมาเจอเลือดที่หนืดอยู่ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบอั้นอะผ่านไปสักพักนึงเนี่ยความเย็นเริ่มคลายทุกคนพอความเย็นคลายก็หมายความว่าเลือดตรงนี้สามารถไหลได้อย่างรวดเร็วเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอเขามาบวกกับแรงดันเลือดตรงนี้นะคะที่สูบฉีดแล้วมันมาอั้นๆอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยมันทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันเหมือนกับแบบพุ่งไปเลยนะคะเหมือนแบบอั้นไว้นานไงมันก็เลยแบบไปอย่างรวดเร็วนะคะ การที่เลือดของเราเนี่ยสามารถสูบฉีดได้อย่างรวดเร็วมันเรียกว่าการสูบฉีดเลือดที่ดีใช่ไหมพอเลือดไหลเวียนดีแล้วเนี่ยแล้วมันยังไงนะคะเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยเขาจะลำเลียงออกซิเจนมาด้วยเนาะเวลาที่เขาเดินทางไปทั่วร่างกายเนี่ยออกซิเจนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเป็นสิ่งจำเป็นนะคะเป็นอาหารให้กับเซลล์ผิวของเราด้วยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเนี่ยไหลเวียนผ่านผิวตรงนี้ของเราไปเยอะเนี่ยมันก็หมายความว่าเซลล์ผิวณตรงนั้นๆเนี่ยได้รับออกซิเจน เยอะเป็นพิเศษด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราประคบหน้าด้วยความเย็น ผิวหน้าของเราก็จะมีเอฟเฟกต์ของการที่ผิวแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ผิวกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ผิวดูมีน้ำมีนวลนะคะ ดูเปล่งปลั่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ มันเป็นเพราะอะไรเอ่ย มันก็เป็นเพราะว่าผิวตรงนั้นเนี่ยได้รับออกซิเจนมากจนเพียงพอที่จะทำให้มันเกิดการฟื้นฟูได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆเลยนะคะ ทุกคนกับการดูแลผิวด้วยความเย็นเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะคอนเซ็ปต์ของเขาเนาะเราพูดถึงศาสตร์ของความเย็นแล้วยังไงต่อนะคะ วันนี้เนี่ยแนทจะเอาไอเทมที่คิดว่าขึ้นตรงกับศาสตร์นี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ Go Cryo Facial Set นะคะแนทได้มาเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ชื่อว่าเนี่ย KV นะคะ พอเปิดกล่องออกมานะคะ เราก็จะมาเจอกับอันนี้เลยค่ะ เป็นกล่องพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ คุณภาพค่อนข้างดีไม่ใช่กล่องแบบกระป๊อกกระแป๊กอะไรอย่างงี้นะ รู้สึกได้เลยว่าเป็นพลาสติกคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับ Cryo Stick หน้าตาเหมือนช้อนนะคะ เหมือนหยดน้ำนะ แล้วแต่นะคะว่าเราจะมองว่าเขาเหมือนอะไรนะคะ ไอการที่เขาหน้าตาอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้หน้าตาแบบแปลกๆเก๋ๆไปงั้นๆนะคะ อันนี้เนี่ยเขาออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ของโครงหน้าของมนุษย์เลยนะ คือเขาสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะ เนี่ยหัวคิ้วนะคะ กระบอกตาตรงนี้นะคะ เข้าได้หมดเลยนะ ข้างจมูกนะคะ หรือว่าใครที่ชอบเอามากดจุดก็ได้นะ แบบว่ากดเย็นๆอะไรเงี้ย เวลาปวดหัวข้างขมับนะคะ ได้หมดทุกสัดส่วนเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตรงสันกรามนะคะ ตรงคอเนาะ แล้วก็เข้าบริเวณกกหูหลังหูอะไรเงี้ย คือดีมากๆทุกคน มันไปได้หมดทุกที่เลยทุกคนกับหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆเลย ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องตัวเลือกของการใช้ความเย็นกับใบหน้ากันดีกว่านะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเคยใช้หรือว่าเคยทดลองการเอาน้ำแข็งมาถูบริเวณใบหน้าใช่ไหม เพื่อที่จะให้ผิวหน้าของเรามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะคะ แนทก็เคยใช้วิธีนั้นเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ถูกดีทุกคน คือเราไม่ต้องลงทุนนะคะ แค่ไปเอาน้ำแข็งที่อยู่ในช่องฟรีซมา แล้วก็เอามาถูๆวนๆหน้าไปนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ก็เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยเขามีความเย็นที่มากเกินไปนะคะ เวลาเอามาถูกับบริเวณผิวหน้าของเราแล้วเนี่ย สำหรับบางคนที่ผิวอาจจะแพ้ง่ายนะ อาจจะเกิดเป็นแบบผื่นแดงขึ้นได้นะคะ อย่างตัวแนทเองอย่างเงี้ย เวลาเอาน้ำแข็งมาถูบริเวณหน้าเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นแบบปื้นแดงตามแนวที่แนทถูน้ำแข็งไปเลยนะคะ ก็มันเป็น ผลจากการที่ผิวได้รับความเย็นแบบ shock impact จนเกินไปนะคะ มันคล้ายๆกับโดนน้ำแข็งกัดอะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้เย็นขนาดเซลล์ผิวจะตายไปอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เกิดการอักเสบขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่ทำจากโลหะเนี่ยก็จะเหมาะกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะให้ความเย็นที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะ เป็นความเย็นแบบ เย็นลึกๆอะทุกคนคือเย็นสม่ำเสมอเย็นตลอดเย็นมากๆแต่ว่าไม่ได้เย็นแบบจี๊ดปี๊ดปาดแบบหน้าเย็นหนาวหน้าอะไรขนาดนั้นนะเขาเป็นสีทองอันนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นวัสดุโลหะนะคะแล้วก็ชุบด้วยทอง 18K นะคะก็เป็นทองชุบนั่นแหละนะแล้วก็เขาจะมีตรงนี้ค่ะเวลากระทบกันก็มีเสียงนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเขาแข็งแรงมากนะคะเขาจะมีตรงนี้ค่ะเป็นคล้ายๆกับยางๆซิลิโคนนิดนึงเขาจะช่วยให้เราสามารถจับได้ถนัดถนีมากขึ้นนะคะเวลาจับแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องออกแรงมากเพราะว่าเหมือนเขามีแรงเสียดทานตรงนี้มากพอนะคะด้านในนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับของเหลวเนี่ยไม่มั่นใจว่าเขาเป็นเจลเย็นหรือว่าเป็นน้ำเกลือหรือว่าเป็นของเหลวชนิดไหนนะคะแต่ว่าของเหลวในนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยกับการรักษาความเย็นให้สม่ำเสมอกันของเจ้าช้อนทองอันนี้นะคะการใช้แท่ง Cryo Stick นี้เนี่ยสามารถใช้ได้หลายแบบมากเลยนะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราสามารถเอามากดตามบริเวณที่เราต้องการความเย็นได้นะคะหรือว่าเราจะใช้นวดหน้าก็ได้นะแบบว่าวนๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เราจะใช้ยกกระชับใบหน้าก็ได้นะคะอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเข้าคอร์สนวดหน้าที่เกี่ยวกับความเย็นเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เป็นอุปกรณ์ในร้านเหมือนกันนะคะคือมีประโยชน์มากๆเกี่ยวกับการยกกระชับใบหน้าแต่ว่าคนที่จะใช้ได้เนี่ยก็คือต้องฝึกแล้วก็ต้องเข้าใจศาสตร์ของการยกกระชับใบหน้าด้วยนะคะฟังก์ชันหลักของเขาที่แนทเอามาใช้นะคะก็คือเป็นการทำให้ผิวของเราเย็นขึ้นเพื่อที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยพร้อมรับสกินแคร์ในขั้นตอนต่อๆไปได้ดีมากขึ้นนะคะไม่มั่นใจกล้องจับได้หรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเอ่ยมันมีไอออกมาเลยนะคือเขาเย็นมากตอนนี้นะคะแท่งโลหะอันนี้เนี่ยเขาสามารถเก็บความเย็นไว้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะอันนี้เป็นคล้ายๆกับทุกคน get อารมณ์เหมือนน้ำแข็งอะ นิดนึงเนี่ยเย็นมากนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าวิธีใช้เนี่ยเขาสามารถใช้ได้กับพวกสกินแคร์ที่ water soluble ได้ดีนะคะแล้วก็ใช้กับครีมใช้กับ sheet mask ใช้กับน้ำมันทาผิวก็ได้นะคะก็คือใช้ได้กับสกินแคร์บำรุงผิวทุกแบบเลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเลยส่วนตัวแนทหลังจากที่แนททดลองใช้มาหลายแบบแล้วนะคะคือแนทลองใช้กับผลิตภัณฑ์ทุกแบบที่แนทมีแล้วนะแนทถูกใจการใช้เจ้า Cryo Stick อันนี้กับพวกมาร์กหน้ามากที่สุดนะคะใช้แล้วรู้สึกว่ามันถูกจริตที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนจะเป็น sheet mask นะคะคือหลังจากที่แนทได้ลองใช้พวกที่เป็นแบบครีมเซรั่มต่างๆอะไรแล้วเนี่ยบอกตรงๆเลยนะว่าแนทงงๆกับเขานิดหน่อยเพราะว่าเนื่องด้วยความที่เขาอะเป็นแท่งเย็นทุกคนเข้าใจไหมพอเขาเป็นแท่งเย็นมันหมายความว่ามันจะเกิดการควบแน่นอยู่แบบตลอดเวลานะคะเนี่ยอย่างตอนนี้อ่ะมันเย็นมากทุกคนเห็นไหมว่าเขาแบบมีไอน้ำเกาะนะคะถ้าเกิดว่าเราเอามือไปโดนเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับผิวเปียกๆนิดนึงนะคะเพราะว่าไอน้ำอ่ะทุกคนมันควบแน่นนะเวลาแนททาไปกับครีมหรือทาไปกับเซรั่มหรือทาไปกับน้ำมันทาผิวแล้วอะมันเหมือนกับครีมแนทเปียกขึ้นอะพอมันเปียกขึ้นมันก็เลยแบบมันเหมือนกับมันเปียกอะ <laughs> ทุกคนแนทก็เลยชอบใช้เป็น sheet mask มากที่สุดนะคะเพราะว่ายังไงเขายังมี แผ่นมาร์กในการเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะทำให้รู้สึกแบบไม่งงเท่าไหร่นะคะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะทุกคนแค่ช่วงนี้กำลังใช้อันนี้อยู่นะคะ ก็เลย เอามาทำให้ทุกคนดูกันนะคะ พอแปะลงไปนะคะแนทจะเรียงลำดับเลยนะคะ ว่าปกติแนททำยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะมาเริ่มกันที่ดวงตานะคะ มันรู้สึกสบายมากทุกคนเป็นการแบบผ่อนคลายผิวที่ดีมากนะคะ หลังจากเราจบที่ดวงตาแล้วเนี่ย เราจะมาต่อกันที่นี่เลยนะคะ เป็นหน้าแก้มนะคะ หน้าแก้มตรงนี้แนทจะเริ่มตั้งแต่ตรงสันจมูกเลยนะคะแนทจะใช้บริเวณตรงที่เป็นท้องตรงนี้เนาะ ตรงท้องของเขานะคะแล้วก็ลากออก ลากออกแล้วก็เอาขึ้นมาจบตรงบริเวณขมับนะคะ อย่างนี้ นี่ค่อยๆเลื่อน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 ลงมานะคะจนกระทั่งถึงตรงคางเลยนะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือลากขึ้นไปข้างบนจนกระทั่งถึงขมับเลยนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากขมับเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาต่อกันที่ตรงคิ้วนะคะ ตรงคิ้วก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เป็นการลากออกนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าบริเวณคิ้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอามือไปลากกดของเขาออกมาอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรที่สบายมากทุกคน เวลาไปนวดอย่างเงี้ย พี่พนักงานเขาชอบทำอย่างนี้ให้เรา คือนวดคิ้วอ่ะ ลากออก ลากออก อย่างเงี้ย สบายมาก เสร็จจากคิ้วปุ๊บเนี่ย เราก็มาต่อกันที่หน้าผากเลยนะคะ ตรงหน้าผากเนี่ย แนทจะใช้เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นบริเวณฝั่งท้องนะ แนทจะลากขึ้นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือโดนหน้าผากแล้วนะทุกคน มันอาจจะดูเหมือนกับว่าลากผ่านไม่โดนอะไร แต่ว่าจริงๆคือโดนแล้วนะคะ เนี่ยสบายมาก สบายมาก มีแต่คำว่าสบายมากเต็มไปหมดนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาเย็นน่ะทุกคน แล้วมันเป็นความเย็นที่แบบดีอะ มาร์กหน้ามาได้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้แนทก็รู้สึกว่าเหมือนแท่งเขาอาจจะเริ่มมีความเย็นน้อยลงแล้ว แนทจะเขย่าเขาเล็กน้อย จุ๊บ ให้ของเหลวข้างในเนี้ยเขาแบบไปโดนให้ทั่วนะคะ แล้วทีนี้เราเอามาใช้ต่อได้เลย ทุกคนมันกลับมาเย็นขึ้นแบบเย็นขึ้นจริงๆ เดี๋ยวแนทจะนวดอย่างเงี้ยไปอีก 5 นาทีนะคะ ให้ครบ 15 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถอดออกจากหน้ากันนะคะ เฮ้ย ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ แกะออกจ้า แกะออกเสร็จก็ เอามาทาคอ อันนี้คือแนททำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ คือแนทจะเอาน้ำที่เหลือเนี่ยมาทาคอนะคะ แล้วก็ไปที่ แผ่นอกก็ได้นะคะ คือจริงๆมันทาได้ทุกส่วนแหละใช่ไหม เพื่อความประหยัด เสร็จแล้วนะคะ Cryo Stick อันนี้ของเราเนี่ยเขายังมีความเย็นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าเขาจะไม่เย็นแล้วนะ ก็ง่ายๆก็แค่เขย่านิดนึงนะคะ ความเย็นของเขาก็จะกลับมาแล้วนะ แนทจะชอบเอามาทำนี้ต่อทุกคน คือขออีกนิดนึง เมื่อกี้ก็คือนวดมา 15 นาทีแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> ขออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาสบายนะ นวดไปนวดไป สรุปเลยนะคะก็คือการใช้ Cryo Stick สำหรับแนทนะใน 1 ครั้งเนี่ยแนทจะใช้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ใน 15 นาทีแรกเนี่ยแนทก็จะใช้สำหรับการ ประคบกับ sheet mask นั่นแหละเนาะแล้วก็อีกประมาณ 5 นาทีหรือเกือบเกือบ 5 นาทีให้หลังเนี่ยก็คือจะเอามานวดเป็นแบบ after mask sheet นะคะ นวดไป นวดใส่ลำคอนะคะ หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนแนทไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเห็นข้อแตกต่างได้ไหม เพราะว่าตอนนี้คือผิวของแนทอะไม่มี เซรั่มที่มาจาก sheet mask หลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ก็คือซึมเข้าไปหมดเลยนะ ไม่มีความเหนอะหนะหนึบหนับอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ สามารถทาครีมในขั้นตอนต่อๆไปซ้ำได้เลยนะคะ แต่ว่าในครีมขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยแนทจะไม่ใช้ Cryo Stick แล้วนะคะ เพราะแนทถือว่าผิวหน้าของเราเนี่ยค่อนข้างเย็นพอสมควรแล้วนะคะ น่าจะสามารถดูดซึมครีมได้ดีพอสมควรแล้ว สรุปเลยนะคะก็คือหลังจากที่แนทสังเกตตัวเองมาเนี่ยก็คือ1เลยนะคะ เรื่องของความชุ่มชื้นของผิวค่ะ เพราะว่าผิวของแนทแข็งแรงมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ผิวสามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะ ไม่เกิดอาการแห้งกร้านระหว่างวันนะคะทำให้ผิวไม่มันเยิ้มระหว่างวันเนาะแล้วก็อย่างที่2เลยก็คือผิวของเรามันไม่มีความร้อนสะสม เพราะฉะนั้นความอักเสบของสิวอะไรอย่างนี้ต่างๆเนี่ยเขายุบเร็วมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะแนทมีภาพประกอบให้ด้วยนะ ก็คือเป็นภาพ before กับ after นะคะแนทไม่มั่นใจว่าตอนนี้ในกล้องอะขอบตาของแนทอะมันดำแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอะนี่ค่ะ ข้างหนึงเป็น before นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึงเป็น after นะ ทุกคนคือใต้ตาดำของแนทมันดีขึ้นมากๆนะคะ ตัดสินกันได้จากสายตาของเพื่อนๆกันเลยนะคะแต่ไม่มั่นใจว่ามันเป็น motion ไอ้ที่แนททำอย่างนี้หรือเปล่านะคะเนี่ยไอ้ที่แนททำแบบยึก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 อย่างเงี้ยมันคือแนทไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็แนทลองทำตามนะ มันเหมือนเป็นการแบบนวดทำให้เลือดที่มันคั่งอยู่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกระจายออกไปได้อะไรเงี้ย พวกแบบใต้ตาดำก็จะค่อนข้างดีขึ้นนะทุกคน ดีมากแนททำเช้าเย็นเลยนะ คือขยันจัดนะคะ <laughs> อยากให้ผิวดีขึ้นไวๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผิวเนี่ยค่อนข้างวิกฤตประมาณนึงเลยนะคะ คือมันก็ไม่ได้หมายความว่าหายไปเลยนะคะ มันก็ยังเหลืออยู่ คือมันเหมือนเป็นแบบกรรมพันธุ์ของแนทหรือเปล่านะคะ ที่ใต้ตาจะต้องดำอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดอะพูดถึงเรื่องของการใช้ความเย็นดูแลผิวเนี่ย การฟื้นฟูผิวเนี่ย เราเอามาใช้กับสภาพผิวแบบไหน แล้วจะได้ผลดีบ้าง เรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความร้อนที่อยู่ใต้ผิวค่ะ ความร้อนที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเกิดการเห่อแดง เกิดการบวมจากการอักเสบ หรือว่าเกิดสิวอักเสบได้นะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะเป็นการเอาความเย็นเข้าไปเพื่อที่จะเอาไปสยบความร้อนใต้ผิวนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการบวมนะคะ เป็นแบบผิวที่บวมจากการอักเสบของเนื้อเยื่อหรือเส้นเลือดฝอยต่างๆนะคะ การเอาความเย็นเข้าไปประคบเนี่ยก็จะช่วยให้เหมือนกับผิวมันแบบ calm down ลงได้แบบว่าแบบปลอบประโลมผิวได้นะซึ่งหลังจากที่แนทลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแนทรู้สึกแนทใช้มาระยะเวลาประมาณนึงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้แนทก็มีความร้อนจากผิวค่อนข้างเยอะนะแนทไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากการสะสมของอะไรก็ตามหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไรของแนทนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดสิวอักเสบ แล้วมันก็แบบเจ็บอะคือพอแบบจับไปลากมือผ่านผิวไปปุ๊บก็คือมันเจ็บไปหมดเลยนะคะแล้วพอใช้เจ้า Cryo Stick อันเนี้ยอย่างต่อเนื่องนะใช้แค่2วันเองทุกคนก็เห็นผลแล้วนะคะว่าเฮ้ยผิวมันเหมือนกับมันมีสติสตังค์มากขึ้นมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะไม่ใช่แบบเอะอะเจ็บเอะอะเจ็บอะไรอย่างนี้นะอีกหนึ่งประโยชน์เลยนะคะอันนี้เนี่ยคือเป็น key ของวิดีโอนี้เลยนะคะคือการใช้ความเย็นทำให้สกินแคร์สามารถซึมเข้าผิวได้ดีขึ้นนะคะการซึมเข้าผิวได้ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า Cryo Stick อันนี้มีอานุภาพมีโมเลกุลเล็กพอที่จะผลักสกินแคร์เข้าผิวไม่ใช่นะแต่ว่ามันเป็นการทำผิวให้เย็นนะคะพอผิวหน้าของเราเย็นเนี่ยผิวหน้าของเราจะสามารถซึมซับดูดซึมสกินแคร์ที่อยู่บนผิวเข้าไปได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะการใช้ sheet mask ของแนทเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเซรั่มต่างๆอ่ะคือมันจะไม่ได้ซึมเข้าผิวไปทั้งหมดนะคะมันก็ซึมแหละประมาณนึงแต่ว่าเวลาเราแกะ sheet mask ออกเนี่ยมันจะยังมีเซรั่มค้างอยู่บนผิวซึ่งมันทำให้การทาสกินแคร์ขั้นตอนต่อๆไปของแนทเนี่ยยากนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่ยอมซึมเข้าไปสักทีนะคะแล้วพอแนทได้มาใช้เจ้า Cryo Stick อันนี้เนี่ยก็คือหมดปัญหาเซรั่มในมาสก์หน้าเนี่ยไม่ยอมซึมเข้าไปนะหลังจากนั้นเนี่ยแนทก็สามารถทาครีมทาอะไรต่อเนื่องได้เลยนะคะไม่ต้องมาคอยแบบนวดนวดนวดอะไรมากมายแล้วนะแต่คิดว่าแนทครอบคลุมทุกๆอย่างที่ตั้งใจจะเล่าไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาเป็นว่า เราจบคลิปวิดีโอเท่านี้เลยละกันเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยแนทค่อนข้างอินมากเลยกับการใช้น้ำผึ้งใช้อะไรธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยในการดูแลผิวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะลองให้แนทเอามาแชร์ประสบการณ์ หรือว่าลองทำให้ดูอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูผิวด้วยความเย็นนะคะ เรื่องศาสตร์นี้เนี่ยคือจริงๆเขามีให้อ่านเยอะมากเลยนะคะในอินเทอร์เน็ตแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรยังไงหรือว่าแนทอธิบายอะไรไม่เคลียร์พอเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนก็คือแนทเนี่ยตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็แนทคิดว่าไปแล้วดีกว่าค่ะ คลิปวิดีโอเริ่มจะยาวแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆ ที่แนทเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แนทหน่อยนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจให้แนทนิดนึงนะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเลยนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย